สวัสดีค่ะเพื่อน
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่ว่าถ้าเราจะเดินกลับบ้านเพราะว่าเราไม่มีรถใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไปเนอะนี่ถาเดินมาจากโรงเรียนแล้วนะโรงเรียนอยู่ตรงนู้น ตรงสะพานแล้วเดินมาตรงนี้แล้วเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะหาทางกลับบ้านกันนะว่าเราจะกลับยังไงแบบไม่มีรถเนาะโอเคไหมคะ ไปเดิน แดดร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อน
เดินไปเรื่อยๆนะ เดินไปยันถึงบ้านเลยนะคะ ทำไมนะ
อยากไปหายายแต๋วแล้ว
อย่าไปหายายแต๋วแล้วเหนื่อยไหมคะเดินมาเหนื่อยไหมคะ
เนี่ย
อ๋อตอนนี้ถึงโหยเดินมาเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดินต่อไปก่อนเพราะว่าเนี่ย เราไม่มีตังค์เติมน้ำมันถาจะได้ ถาจะได้เก็บตังค์จากซื้อของเล่นไม่ซื้อของเล่นไม่ซื้อขนมเยอะแล้วเก็บตังค์เติมน้ำมัน โอเคไหมดูเหงื่อหยดแล้วเนี่ย ไปเดินต่อเดินให้ถึงบ้านเลยนะเพราะวันนี้เราไม่มีตังค์นะโอเค เดินต่อไปเรื่อยๆ มีรถมาบ้างหรือยังนะ รถคันไหนจะแวะรับเรานะ
นั่นไงที่โรงงานแม่พอแล้ว
โอ้ยโรงงานไม่พองั้นเราเดินไปถึงโรงงานไม่พอเลยนะ ให้แม่อุ้มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
หนูเหนื่อยแล้วเหรอ
ใช่
ต่อไปนี้หนูจะเห็นคุณค่าของเงินไหมคะ แล้วเราจะต้องประหยัดเงินปะ ประหยัดไหม
เนี่ย
ประหยัดเพื่อที่จะเอาเงินมาเติมน้ำมันให้แม่เหรอ
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องเดินกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ถาจำไว้นะว่าถาต้องประหยัดเข้าใจไหม
ใช่ใช่
ไม่ซื้อขนมแล้วก็ไม่ซื้อของเล่นใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
ทำไมไม่ซื้อขนมอ่ะ
อ้าวถ้าเราเอาตังค์ไปซื้อขนมหมดอ่ะเราก็ จะต้องเดินกลับบ้านแบบนี้สิคะเพราะว่าเราไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถใช่ไหม
ใช่
แล้วถาเหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมาก
โอเค นี่นะคะก็ หิวน้ำนะคะ พักเหนื่อย นี่เดินจากโรงเรียนมายันนี่ร้านขายอาหารสัตว์ตรงนี้นะคะ แกง นี่ต่อไปนี้จะได้ร้อนด้วยใช่ไหม เวลาเนี่ยโหแดดกำลังดีเลยเกือบสี่โมงกว่า โอ้หิวน้ำมากเลยดีนะที่ว่าเรามีอุปกรณ์มีน้ำมาด้วยใช่ไหมคะ เออ หิวน้ำใหญ่เลยอะ ตอนนี้ก็หลังจากกินน้ำแล้วก็ให้แม่อุ้มนะคะ เดินไม่ไหวแล้วเหรอ
เดินไม่ไหวแล้ว
ต่อไปนี้จะประหยัดตังค์ไหมบอกแม่ก่อน
เพื่อทาง
เพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถเนาะ
ใช่
โอ้โห ดูหัวนี่ ร้อนไหม
ร้อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน มาเดินร่มๆค่ะมา
แม่ เราหิวน้ำแล้ว
ฮะ
แม่เราหิวน้ำแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพักกินน้ำตรงที่รอรถนะคะ มาเดินมาก่อนแล้ว กินน้ำรอบสอง เดินมาจากโรงเรียนโชคชัยจนถึงศูนย์รถโตโยต้าตรงนี้เลยปากคลองสาม มารอที่รอรถนะคะ เราต้องมารอที่รอรถ อืมคืนนี้นอนหลับสบายแน่ มาตรงนี้มาตรงนี้มาหาแม่ก่อนถ้าถ้าถ้าเราไม่มีตังค์คือเหนื่อยมากไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยเราจะร้อนด้วยใช่ไหมคะ ในความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างร้อนไหม
ร้อน
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย ถ้าถ้าเราไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถเราต้องไงเดินกลับบ้านเหรอ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช
เอ่อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถึงศาลารอรถแล้วเดี๋ยวเราไปรอรถกันนะ นั่งรอรถกันแล้วใช่ไหมคะ อยู่ที่อยู่ที่ศาลารอรถเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราคอยดูว่ารถจะมาไหมรถจะมาตอนไหน ถามบอกเพื่อนๆสิว่าถ้าเราไม่ประหยัดเอาตังค์ไปซื้อขนมหมดซื้อของเล่นหมดเราจะต้องเดินกลับบ้าน พูดสิ
เราต้องเดินกลับบ้าน
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ร้อนไหม
ร้อน
เออแล้วก็หิวด้วยใช่ไหม
ใช่
อืมต้องประหยัดใช่ไหมคะ
ใช่
อืมถาเดินมาถาร้อนไหมเนี่ย ร้อนปะ
ร้อน
เหนื่อยไหม
ทำไมตัวมันร้อนแบบนี้อ่ะ
อ๋อโต๊ะมันถูกตากแดดอยู่อะสิ นั่งอยู่ที่ศาลารอรถนะคะ เดี๋ยวถ้าทันรถเมล์เราก็จะกลับรถเมล์แต่ถ้าเจอรถแท็กซี่ก็เดี๋ยวกลับรถแท็กซี่เพราะว่า สงสารคนแก้มแดงแล้ว นะคะอืมต่อไปนี้จะได้เก็บตังค์ไว้ให้แม่เติมน้ำมันรถรู้ไหม
โอ
โอเค
้
โอ้โหดูไม่มีวี่แววว่ารถจะมาเลยอ่ะ รอรถกันก่อน
เมื่อไหร่รถจะมาเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อไหร่รถจะมาเนี่ย
เมื่อไหร่ <laughs> มาแล้ว เราโชคดีได้เจอแท็กซี่นะคะ เป็นไง ได้นั่งรถแท็กซี่แล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เย็นไหม เย็นไหม เอ้าเย็นไหม
เย็น
เย็น เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ นิดหน่อย นิดหน่อย อืม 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 ไอ้อ้วน อืม แล้ว แล้วต่อไปเนี้ย ถาจะประหยัดค่าขนมไหมคะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็ประหยัดไม่ซื้อของเล่นไปกี่ไปกี่ปีนะ
สองปี
สองปีเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถใช่ไหม
ใช่
แล้วเราต้องเดินใช่ไหมคะ
ใช่
ถาเหนื่อยไหมเวลาเดินอะ
ไม่
ร้อนไหมคะ
สาม
ไหนสัญญากับเพื่อนๆก่อนว่า ต่อไปถาจะประหยัดค่ะ
ต่อไปขายขยะค่ะ
จะไม่ซื้อของเล่น
ฉันไม่ซื้อของเล่น
โอเค เพื่อนๆก็ต้องประหยัดกันด้วยนะคะ
เพื่อนๆรังขยะกันด้วยนะคะ
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้หนูด้วยพูดสิ
ขอเทจะไลค์ให้หนูด้วย
อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็วดิ เร็วเร็ว